ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว แอปทำให้เน็ตเสถียรเวลาดู YouTube นะครับ ก็ แอปตัวนี้เลย เนี่ย อะไร พัดๆเนี่ยแหละ ครับอันนี้ อ้าวมีอยู่แล้วนี่ ไป เนี่ยอะไร พลาสติกเกอร์อะไรนั่นแหละ ก็มันก็ ทำให้เน็ตคนเสถียรขึ้นนะ โหลดได้ใน Play Store เหมือนเดิม นี่ครับ ก็จะมาลองใช้กันนะ เปิดเลย ครับตัวนี้ก็จะใช้ได้บางครั้งนะ จะใช้ได้เฉพาะ ตอนที่เน็ตคุณไม่เสถียรอะ หาแอปทีนี่ปวดหัว เดี๋ยวอ่านดูเลยดีกว่า อะไรเนี่ยเน็ตฟรี ของทูอีกบ้าง
วันนี้ผมก็จะมา สอนแอป เล่นอินเทอร์เน็ตฟรีครับ นั่นก็คือแอปตัวนี้นะครับ นี่ครับแอปตัวนี้ นี่นะครับ จะ โหลดหาโหลดได้จาก Play Store ครับ พิมพ์เข้าไปใน Play Store ครับ ก็พิมพ์ คำว่า DROIDVPN กดเข้าไปแล้ว ก็จะเจออันแรกเลยครับให้เรา
ก็
ไปนะครับ
ถือเดี๋ยว
จากนั้นก็กดติดตั้งเลยนะครับ
ลองเพิ่มดูไปเรื่อยๆขนาด2
พอติดตั้งเสร็จ กดเปิดนะครับ
มันก็ยังอ่านอยู่
แล้วก็ให้เรา
<laughs> ลืมไปเลยนี่ว่าไปถ่ายไอ้นี่
ไปลงทะเบียนการใช้งาน
ถ้าเน็ตทีแรกผมเน็ตไม่ดีอยู่นะครับ ไม่อ่านไปไกลกว่านี้อีกวะ เปิดเองไหม อ๋อได้สุดแค่200ปกติแค่ อะไร แค่ 144p นี่ก็ดูไม่ได้แล้วนะ
พอเสร็จแล้ว
พอใช้แอปนี้ปุ๊บปรับเป็น240ก็ใช้ได้ ปรับเป็น300ก็ได้นะ แต่ของผมมันเป็นอะไรไม่รู้มันไม่ขึ้นอ่ะ ก็
พอลงเสร็จแล้วก็ให้
ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ หรืออะไรต่างๆสารพัดนะ ขอบคุณครับที่รับชม